ห้า
จ้า
รุ่นใหม่เลย
จ้าจ้า
อันนี้เราผ่านวัดดอนหวายครับ เราจะไปครัวครัวอะไรนะ
โอ้ประเสริฐกั
คงประเสริฐครับ
น
ตอนนี้อยู่ตรงไหนเนาะ
ตรงไปอีกนิดครูอาโชเฟอร์ขับเบาๆนะคะ เดี๋ยวเราจะช่วยกันดูใช่ใช่เราจะช่วยกันมองที่ซ้ายมือนะคะ
ช้า slow slow ครับ
ตอนนี้เราก็ผ่านบ้านท่านผอวิรศักดิ์วนาพรก็หลังแถวๆนี้นะคะ
อ่าช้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 าๆนี่อาหารก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ตรงไปอีกนิดนึงตรงนี้ก็ไม่ใช่ค่ะ ตรงไปอีกอันนั้นเป็นเต็นท์รถแล้วก็เอ่อครูชาญบอกว่าผ่านดอนหวายพาณิชย์ไป
เป็นรถนะครับ ผ่านดอนหวายพาณิชย์ไป
นะคะ ผ่านไปอีกนิดนั่นไงป้ายครัวคงประเสริฐ
มีป้ายครัวพงประเสริฐ
ใช่เลี้ยวซ้ายตรงนั้นแหละ
เข้าไปจักเม็ดห้าสิบเม็ด
โอเคห้าสิบเมตรเก่งมากเห็นไหมล่ะเขาก็บอกแล้วว่า
โอ้ยห่างเข้าไปห้าสิบเมตร
มันมีอะไรที่เด่นชัดไม่ใช่ว่าเอ้ยเรามาแล้วไม่
โอเคครับ ที่ทำการกำนันตำบลดอนหวายตั้งเขา
นี่ไง ตรงนี้ก็เขียนว่าดอนหวายพาณิชย์ไม่รู้ว่าญาติพี่น้องเราเข้ามากันได้หรือเปล่าเนาะ
โอเคครับ โอ้ เข้ามาก่อนหญิงเลยวันนี้
อ๋อเข้ามาก่อนเราหรือ
ครับ เอาไปดูไปกินกันเลยครับ
เดี๋ยวเราจะรถกว้างขวางมากค่ะ
โอ้ที่จอดรถ
นะเข้าไปเลยนะพี่
ครัวคงประเสริฐน้อยก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บอาหารตามสั่งครับได้ข่าวว่าอร่อยครับ
ใช่เลี้ยวซ้ายเข้าไป โอเค
ลองมาชิมกันครับ
อ๋อเขาทำเป็นซุ้มๆเหรอ
โอ้โหมีที่จอดรถกว้างเลยฮะ
เฮ้ย เราสั่งสี่ชุดพอป่ะ
ไม่ไม่พอครับ
ซุ้มเขา
ผมกินเยอะนะครับ อันนี้ห้องน้ำมีอยู่สี่ห้องนะครับ มีโทรศัพท์เขาคงเลิกใช้แล้วมั้ง
ถ้าเอามาไว้เป็นเอกลั
โอเคโอ้คุณ
กษณ์ อ๋อ นี่อีกซุ้มหนึ่งสำหรับคนแก่
อีกซุปหนึ่ง โอ้คนแก่แก่ก็ว่าไปเนาะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาที่ครัวอะไรนะ คง
ครัวลุงประเสริฐ
คงประเสริฐครับตอนนี้
คงประเสริฐ
ก็จอดรถครับตอนนี้ก็เรามาเรามายี่สิบกว่าคนนะครับนี่ครับพี่น้องกันเองก็มาครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าอาหารอะไรเดี๋ยวหนึ่งก็ออเดิร์ฟสั่งออเดิร์ฟคนมาก สั่งอะไรหลายอย่างไว้ครับตอนนี้กันอะอะไรอะไรบ้างก็
อร่อยทุกอย่างค่ะ
นี่ แม่ก็อะไรทุกอย่างครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับว่ามีอะไรเลยบ้างครับ ตอนแรกคิดว่ามาตรงไหนเนาะเขายาก แต่ว่าพอเขามาปุ๊บก็อุ้ยที่จอดรถยังใหญ่เลยนะครับจอดได้หลายคันประมาณเป็นยี่สิบสามสิบคันนั่นน่ะได้นะครับ จอดสามสิบคันได้ครับมาก็ลองมาดูครับตอนนี้พี่น้องเองก็มาก็สั่ง
สี่ชุดจะจัดให้ยังไงลูกสี่ชุดจะจัดให้คุณครูแบบไหน
ครูบุ๋มสั่งไว้กี่อย่าง สั่งสั่งไว้สักอย่าง
คุณครู
ไออาร์มล่ะสามชุดเอง
ตรงนู้นสองชุด โอเคอ่ะเดี๋ยวจะได้
โอเค
อ่ะเรามานั่งตรงนี้ซุ้มหนึ่ง
ตอนนี้เราเราเตรียมไว้สักชุดสั่งไว้เดิม
เราสั่งไว้สี่ชุด
สี่ชุดเนาะอร่อยทุกอย่างเนาะ
นะฮะหรือ
อย่าไปกวนเขาเขาจะรีบ
ได้ครับ
หรือสี่ซุ้มก็ได้นะครับ ซุ้มนู่นว่างอยู่ครับ
โอเคครับ thank you ครับ เอ่อ เปิดจังโมงนะสองโมงเช้าปิด
เช้าค่ะ
ปิด
ปิด ปิดครัวหกโมงค่ะ
อ่าขอเบอร์โทรศัพท์หน่อย
เอ่อ
จะไม่ได้
ยังไม่ได้